ซ้อเกษตรวิสัย บ่เป็นหยัง
แม่นแล้วบ่เกิดมาท่าน
น้องเน่เน่
ขอบคุณหลายๆนะคะ ทุกคนที่อยู่ในช่อง นะคะขอบคุณหลายๆอีกสักครู่เดี๋ยวไปเจอกันที่ช่องใหญ่นะคะ ไปพบกันที่ช่องยูทูบหมอลำเพลินลำเพลินเด้อพี่น้องเด้อ
นางเอกมาแล้ว
ค่ะพอกันนะคะ
จ่าออก
สวัสดีครับ
อ่าจ่าออก
ครับ
ฉากแรกฉากแรกก่อนเลยนี่
พระเอกน้อย พระเอกน้อย
ครับ
อัน
ปีนี้
จะเป็น
นี่เป็นพระเอกน้อย
โอ้พระเอกน้อยครับ
แม่น
ตักคือว่าค่ะ
นั่งเอกไง
ได้ล่ะ
เอาสิสอบ
พระเอกย้ายไปไร
เมื่อนี้พระเอกเตล่านี่พระปิดทองพระพระเอกอ่องนี่สามารถรับแทนพระเอกเตได้บ่
พ่อพ่อได้อยู่ครับ
รับได้บ่ค่ะ
พ่อได้อยู่ครับ
โอ้พอได้อยู่เนาะ
เอาเชียร์รับเพื่อนมา
เอาเอาทดสอบเบิ่งด้วย
เดี๋ยวประมาณกันนะคะเอ้า
พระปิดทองลองเบิ่งกันนั้นออกจากกับพระเอกเตอยู่ดูอยู่
เห็นกองใส่อยู่ เบิกเงินในช่อง
เอากี้แล้วเพื่อนให้พระเอกพระเอกหน่อยเบิ่งแน่อาจารย์
ภาคระบาด
ลำตัวผู้ขา พระเอกนักปิ่นทอง ที่มาร้องลำในคืนนี้
ได้ได้
เสียงบ่ดีอย่าเฝ้าที่อย่าเฝ้าว่า
นางเอกมานางเอก
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านมานาชัยเพิ่นเขียนก่อนให้ข่อยลำในคืนนี้เพิ่นเขียนก่อนให้ข่อยลำ ในคืนนี้
คาดบ่ค่ะ พี่น้องว่างใดค่ะ คาดบ่ คืออยู่เนาะ
ครับ
โอ้มีแมวได้อยู่ได้อยู่คิดว่า
ว่างเงาขามันแบบว่างทำนองลำเพื่อนสังวาสไสวาน
พี่เสือดังบ่บ่บ่ว่าญาติผู้ใดก่อนแต่งก่อนรับช่วยก่อนนี่ให้
พ่อผู้ใหญ่บ้านครับ
โอ้ย
บ่ควักไปแต่ก่อน
ว่าแล้วนี่ผมว่าไปเลย
ก่อนล่ำอ่าก่อนล่ำมันแก้วนามาแม่ ก่อนล่ำแก้วนามาตอนตอนแก้วนามา ตอนอ่าตอนแก้วนามาเขาไปหาฤาษีนี่ ไปมอบอ่าไปมอบ มอบตัวเป็นลูกเป็นหลานเนาะ
โอ้ยเอาอีกแล้วเขามาแล้วเขาก็ไม่พูด มันรอบที่สองแล้วเขาปิ่นมาแล้วเขาก็ไม่พูด
แก้วนามาหลาน
เราก็ไม่รู้ตัว
ฤาษีเห็นไหม
โอ้ยเนาะ เจ้าก็ได้เนาะ
เขาเอิ้นว่าถ่ายทีเผลอ
โอ้ยก็ว่าถ้าถ้าเงินก็ตู้ล่มจะไป
บ่บ่หมายถึงว่า
โอ้ยเนาะ
คือ มันคือ
บ่ส่งซิกส่งเซึกเลย
ถ่ายทีเผลอ แบบว่าเบื้องหลังแหม
โตมาเคลียร์ใจเอาดิ
ชื่อกอง
แอบแอบไทยวะ
กองดังกองดังใช่ไหม
ฉากแรกเลยป่ะครับหรือจังได
ขึ้นลายมาแล้วปุ่นอ่ะแขกรับเชิญผลในตอน
พี่น้องเอ๋ยรายการโชว์จบแล้วแนวเข้าสู่ทางลับน้ำนิทานวรรณกรรมนำมาเสนอค่ะ
ซ้อมแล้วครับซ้อมแล้วครับพี่น้องซ้อมตอนนี้ฝนกำลังมา
แก้วนามาแฟนไฟผ่าได้รับชมสาแลหมอลำเพชรลำเพลินนำเสนอลำเรืองกอกรลำลองลำเพลินในเรือ แก้วนามาจากบทประพันธ์ของอซอกเกษตรวิสัยเป็นลำเพลิน
จากแหละ
มีที่รักเอาพวก
นี่นะเจ๊กาแฟใส่แก้ว
มือไหนว่าค่อยเฮีย
ไก่ไก่
เฮียตลอด
ไม่
มีพญาผู้ลำเท่า
เอารอดู
โอกินท้องสาวปีไก่เป็นมาแรงสาแล
น้องน้องน้องให้ฉายาเลยนางเอก
รับบทบาทการแสดงโดย
จ่าแม็กกี้เป่าแก้มพี่น้อง
กาฬสินธุ์ในน้ำตุ่มตระการใช้เป็นลำเพลินแม่พญานันท่ารับบทบาทการแสดงโดยนางเอกสาวเสียงน้ำห้อนน้องบอลเกียรติสลาพรเพชรลำเพลินเชิญมิตรแฟนเพลงพี่น้องมาพบกับลำเรื่องต่อก่อนแก้วนามาจากทีมงานหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินมวลมวลได้แล้วพี่น้องเอ๋ยผู้ฟังเอ๋ย
ขึ้นฉาก
ไทยสามทั้งองพี่
ให้ฟังหมดในปากไหม
ฮะ
ให้ให้
และ
มาท่านโดนว่าดีนี่ลาสิคืนวาวสิคืนวาวสิคืนวาวให้แก่โพธิราชเอาให้แก่โพธิราชเอาเอ้ยแฟนน้อง
เขินด้วยเออดังมากมาที่น้อง
พระปีทองจูบปากเป็นการมาจำในพระเบค่ะ
โอ้ยดีใจ
พระเป็นทองแก้วสิวรอดแก้วสิเดินทางตามพระปิ่นทองเขาได้บ้างมณีนะเพคะแก้วยานพระองค์มามาเฝ้าเอายานพระองค์มามาหาพระจากแก้วเบื้องละครเรื่องแก้วนำมาแล้วพระปิ่นทองนี่ตัวให้แก้วถ่าอยู่บ้าน
อืม
บ่ถ่าอยู่บ้านอยู่เมืองบ่มาหา
เอายอดทางตอนซ้อมเขาหลายเนาะเออมาทางตอนซ้อมเขาเขาคักเนี่ยนี่เอ้ยนี่มาทางตอนมุฉันซ้อมหลายมันเป็นความลับโลโก้ยลงทุกช่วงเวลาอีหลี
ลบจิตลบลบ
โลโก้ยลงทุกช่วงเลยเขาเมาอยู่ไหนกันลง
ลงแล้วเดี๋ยวตอนนี้เขาทุกช่องเลย
เออ
คือละยี่สิบคลิป
เอาก็จะไปต่างชื่อแทน
เอาละเอาละหันไปทางอื่นเลยหันไปทาง
อยากอายกล้องแล้วล่ะถ้ามี
ไม่ไม่หันไม่หัน
ถ้าไม่หันก็ส่งจุ๊บให้พวกพี่ก่อน ตาการใช่เดี๋ยว
แล้วก็หมอโซ่ฉันมาก่อนเป็นคนก่อนผู้ยอมใส่ เห็นก็เพิ่นรูปแบบไปไปลำใส่อะไรซา อยากมาก่อน เป็นมนกันเอ้ยเด้อแฟนโอ้ โอ้ย ในคืน
อีกนาทีหนึ่งอีกนาทีหนึ่งครบเลยอีกนาทีหนึ่งอีกหนึ่งนาที
สุขสบายประชาทา ผู้ที่มาเที่ยวงานห่วงบุญในวันนี้ ผู้ขาคือพญาผู้ ผู้ครอบครองเมืองที่ล่ากวงใน ปวงประชาชาวไทยล้วนอยู่ใต้บารมี พญาผู้วดล ปกครองเมืองมิถิลานี่ไฟฟ้าประชาชนก็มีตั้งแต่ความสุข แต่ว่าทุกมือสุเวนี พระโอรสพระธิดา ต้องขึ้นมารายงานข่าวเหตุการณ์การเมืองอยู่บ่ขาด แต่ว่ามือนี้จังได้จะบ่เห็นโลกขึ้นมา มเหสีนันทา
เพคะเสด็จพี่
ลูกของเราทั้งสามไปอยู่ใส่ที่จะบ่ขึ้นมาเสนามา
มอมฉันก็จะได้เห็นอยู่เพคะ
ต้องรีบซิงรีบ
เอาสิ มันไม่มีสีหอยหอยรีบนอกแล้วว่าเองเหรอเว้ย
ที่ไม่ได้ไปเซน่าเตะ
เออญาติอยู่
ไปเซน่าไป
หลายคนไหนสีหน้ากระไดจะจะเป็นไป
ความสุขจงมีแก่เจ้า
ไอ้แบบพ่อแม่คะเสด็จพี่
ที่นั่นออกแต่พ่อยากกันเลย
อาบาดออก เสนาร้อย
เป็นธรรมดา
ลูกของเราไปทางใดกันที่จะบอกขึ้นมาเขาเฝ้าขึ้นกัน
ท่านไหนมา
ให้เจ้าทั้งสองนี่ ไปตามคุณมาเขาเฝ้าคนกันนะ
ไปแม่ไปแม่ มาหาหลินอยู่นี่ฟังไปปิ้นแก้วปิ้นแก้วปิ้นเพชรขึ้นไปลูกไป เร็วๆรีบเร็วๆไว้
เสด็จแล้ว
แต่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 
คนละอันเลย เอามันดิพุทธหอดเลย เอาละครบแล้วนะ
พี่โก้ ไปแล้วไปแล้ว